สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กลับมาพบกับครูวีทางช่องเดิมนะครับผม วันนี้ครูวีจะมาพูดเกี่ยวกับระบบจำนวนจริงนะครับผมนะ เรามารู้จักจำนวนจริงกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยขานเวลากันนิดนึงนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ ตอนนี้เวลา หกโมงสี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ มาเรามารู้จักจำนวนจริงกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลย สิ่งที่เราต้องเรียนเกี่ยวกับ ระบบจำนวนจริงนะครับ เราต้องรู้อยู่สามอย่างครับ สามอย่าง สิ่งแรกครับ คือทฤษฎีครับ ทฤษฎีเกี่ยวกับระบบจำนวนจริงนะครับ สิ่งที่สองครับ ต้องรู้เกี่ยวกับ รูทครับ และสิ่งที่สามครับ ต้องทำแบบฝึกหัดครับ แค่นั้น ถ้าคุณทำสามอย่างนี้ ยังไงคุณก็สบายครับสำหรับระบบระบบจำนวนจริง มาเรามาเริ่มทฤษฎีกันเลยนะครับ ทฤษฎีของระบบจำนวนจริง ไม่ใช่ดูจากข้างบนแผนภาพแล้วไล่ขึ้นนะไล่ลงนะครับ ต้องไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน ก่อนอื่นให้เริ่มจากอย่างนี้ก่อน ให้น้องนึกถึงแบบนี้ครับ ฟังตามครูวีดีๆนะ สิ่งแรกที่เราเรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ตอนที่เราเรียนตอนอนุบาลหรือประถมนะครับ ครูที่โรงเรียนจะเริ่มให้เรานับเลข เลขที่เราเริ่มนับ เราเริ่มนับจากเลข หนึ่งถูกต้องไหมไม่ใช่เลขศูนย์นะ เราจะเริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆ สิ่งนั้นแหละครับ เราเรียกกันว่าจำนวนนับครับ จำไว้นะจำนวนนับจะเริ่มที่หนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆครับ จนถึง infinity เท่าไหร่ก็ได้เลยครับร้อยพันหมื่นแสนล้าน หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะเริ่มที่หนึ่ง นะครับ แต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ อยู่ปสองปสามเราเริ่มมารู้จัก อ๋อ มันมีเลขศูนย์ด้วยนี่นา ถูกต้องไหมศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าถูกต้องไหมครับ นอกจากนั้นเกี่ยวกับเลขศูนย์เราต้องรู้อะไรอีกครับศูนย์เนี่ยมันจะมีทั้งลบศูนย์กับบวกศูนย์มีความหมายเหมือนกัน อันนี้ต้องจำไว้ด้วยนะครับลบศูนย์บวกศูนย์มีความหมายเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับเมื่อขึ้นมหนึ่งครูที่โรงเรียนก็มาบอกอ้าว มันมีเลขติดลบด้วยเหรอเลขติดลบคือเลขทุกตัวที่น้อยกว่าศูนย์ ฟังดีๆนะเลขติดลบคือเลขทุกตัวที่น้อยกว่าศูนย์แต่ต้องเป็นจำนวนเต็มนะจำนวนเต็ม ที่น้อยกว่าศูนย์นะครับเช่นลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบร้อยลบพันลบหมื่นลบแสนลบล้านไปเรื่อยๆก็คือเริ่มตั้งแต่ลบหนึ่งนะครับ ไปทางน้อยไปจนถึงลบ infinity นะครับไปจนถึงลบ infinity ทั้งสามตัวเราเรียกกันว่าจำนวนเต็ม ตกลงสรุปครับจำนวนเต็มมีอะไรบ้างครับมีเต็มลบครับมีเต็มศูนย์ครับและมีเต็มบวกครับมีอยู่สามอย่าง มีอยู่สามอย่างนะลบศูนย์และก็บวกครับ ถ้าไม่ใช่จำนวนเต็มล่ะ ไม่ใช่จำนวนเต็มก็จะเป็นพวกเศษส่วนครับเช่นหนึ่งส่วนสองครับ สามส่วนห้าครับ ทศนิยม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่ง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 ไปเรื่อยๆ ศูนย์จุด หนึ่งสาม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 ไปเรื่อยๆ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าไปเรื่อยๆ พวกนี้ครับ ถือว่าเป็น เลขที่ไม่ใช่จำนวนเต็มไม่ใช่จำนวนเต็มนะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่จำนวนเต็มก็คือมีมีจำนวนเต็มกับไม่ใช่จำนวนเต็มจำนวนเต็ม และไม่ใช่จำนวนเต็มเศษส่วนกับทศนิยมนะครับ ทั้งสองตัวทั้งจำนวนเต็มและไม่ใช่จำนวนเต็มเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นจำนวนตรรกยะ นี่คือทฤษฎีที่เราจะต้องเริ่มจำแล้วครับจำนวนตรรกยะคือจำนวนเต็มและไม่ใช่จำนวนเต็ม ไม่ใช่จำนวนเต็มคือเศษส่วนทศนิยมและทศนิยมที่เป็นเลขซ้ำๆครูขอใช้คำว่าเลขไม่เละ ไม่เละเพราะอะไรเพราะน้องรู้ว่ามันซ้ำอะไร เช่น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่ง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  มันไม่เละเห็นไหมมันแค่ไปเรื่อยๆถูกต้องไหม ในทางกลับกันครับนี่คือจำนวนตรรกยะอีกตัวหนึ่งเขาเรียกอัตตกยะอัตตกยะ คือเศษส่วนที่เละครับ เศษส่วนเละแปลว่าอะไรครับก็เหมือนกับพอเราเอามาทำเป็นทศนิยมแล้วมันจะเละครับเช่น ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองห้าสี่เจ็ดห้าไปเรื่อยๆซึ่งอะไรก็ไม่รู้ และเราก็ไม่รู้ด้วยมันซ้ำตรงไหนมันเละ มันเละนะครับมันเละเน้นว่ามันต้องเละนะครับ อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นคลาสสิกเลยที่โรงเรียนจะถามคือพาย พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดครับ ถ้าน้องกดเครื่องคิดเลขปุ๊บมันจะได้ประมาณครับตั้งแต่เราเรียนตอนป ห้า ป หก แล้วเขาโรงเรียนจะบอกเราว่ามันคือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ แต่จริงๆแล้วมันเละครับมันจะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ และอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังครับเละเละเละนะผมแนะเน้นว่ามันเละนะอัตตกยะจะเป็นจำนวนที่เละนะครับนอกจากพายและทศนิยมเละแล้วก็จะเป็นพวกรูทครับ รูทสองรูทสามรูทสี่รูทสี่ใช่ไหมไม่ใช่นะครับเพราะรูทสี่เท่ากับสองรูทห้า รูทเจ็ดพวกเนี้ยนะครับ พวกสารพัดรูทที่แก้ไม่ได้พวกเนี้ยก็จะเป็นอัตตกยะหมดเพราะมันจะเป็นทศนิยมแบบเละ เพราะโรงเรียนจะบอกประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ แต่จริงๆมันไม่ใช่มันมันเละมันเละน้องๆลองกด เอ่อเครื่องคิดเลขดูนะครับน้องๆจะเห็นได้ว่ามันเละมาเดี๋ยวครูลองกดเครื่องคิดเลขให้ดูแล้วกันนะ อ่า เช่น ครูจะกดรูทสองแล้วกันนะ อืม อ่า เดี๋ยวครูสวอปแบบนี้ให้ดูก่อน จะได้เห็นชัดๆ อ่า น้องดูนะครับ รูทสอง เห็นไหม คำตอบมันเละมาก หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้า อะไรก็ไม่รู้ เละเทะ พวกนี้เราเลยเรียกกันว่าเป็นอัตตกยะนะครับ มันเป็นอัตตกยะ โอเค เรากลับไปดูต่อนะ ตกลงอัตตกยะมีอะไรบ้างครับ สรุปก่อนนะ ทศนิยมเละ มีพาย มีรูทที่ไม่สามารถถอดได้ รูทสอง รูทสาม รูทห้า รูทอะไรก็แล้วแต่ รูทห้า รูทหก รูทหกก็จริงๆก็ไม่ได้นะ นะครับ รูทหก รูทเจ็ด พวกเนี้ยนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่เราเรียนหมดเนี่ยแหละครับ เราเรียกกันว่าจำนวนจริงครับ จำนวนจริงจะประกอบไปด้วยตรรกยะและก็อัตตกยะ ตรรกยะจะประกอบไปด้วยเต็ม จำนวนเต็มและไม่ใช่จำนวนเต็ม จำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวก แต่เต็มบวกมันจะมีอีกชื่อหนึ่งคือจำนวนนับ อ่า อันนี้ต้องค่อยๆย้อนกลับมาเห็นไหม รวมกันทั้งหมดเราเรียกกันว่าจำนวนจริง แต่จำนวนจริงยังไม่จบนะ เพราะถ้าไม่ใช่จำนวนจริง เราจะเรียกกันว่าจำนวนจินตภาพ ถ้าไม่ใช่จำนวนจริง เราจะเรียกกันว่าจำนวนจินตภาพ จินตภาพนะครับ จำนวนจินตภาพคืออะไร ก็คือจำนวนไม่มีจริง จำนวนอะไรไม่มีอยู่จริงครับ ก็คือจำนวนที่เขายังบอกว่าไม่มีนิยาม มีอะไรบ้างครับ ตัวแรกเลยนะ รูทติดลบครับ ต้องเป็นรากเลขคี่นะ ไอ้รากเลขคู่ คุยพูดผิดครับ ต้องเป็นรากเลขคู่ เช่น รากที่สองของลบ x รากที่สี่ของลบ x รากที่หกของลบ x พวกนี้ข้างในห้ามติดลบ ข้างในห้ามติดลบนะ นะครับ เพราะมันถ้าติดลบปุ๊บมันจะถอดไม่ได้ เช่น เช่นนะ รูทลบสี่ ถ้ารูทสี่เลยยังตอบได้ว่าสอง แต่รูทลบสี่ไม่ใช่ลบสองนะ เพราะลบสองคูณลบสองมันได้สี่นะครับ นะ ดังนั้นรูทลบสี่ไม่มีอยู่จริงนะครับ อันที่สองครับ ก็คือเศษส่วนที่ส่วนติดศูนย์ครับ อันนี้ก็ไม่มีอยู่จริงครับ มันไม่นิยามครับ ไม่มี สองส่วนศูนย์ไม่มี มีแต่ศูนย์ส่วนสอง แปดส่วนศูนย์ไม่มี หนึ่งส่วนศูนย์ไม่มี x ส่วนศูนย์ไม่มี และตัวสุดท้ายครับ คือศูนย์กำลังศูนย์ไม่มีนะครับ ไม่นิยามนะครับ ศูนย์กำลังศูนย์ไม่มี หนึ่งกำลังศูนย์ยังได้หนึ่ง ถูกต้องไหม อะไรก็แล้วแต่เลขจำนวนจำนวนทุกจำนวนบนโลก ยกเว้นเลขศูนย์เนี่ย กำลังศูนย์จะยังได้หนึ่ง แต่ถ้าศูนย์กำลังศูนย์ไม่มีนะครับ มันคิดไม่ได้ นี่คือทฤษฎีทั้งหมด ถ้าเอาทั้งหมดเลยเราเรียกกันว่าจำนวนเชิงซ้อนนะครับ แต่เราเรียนเนี่ย เราจะเรียกกันอยู่แค่ว่าจำนวนจริง เพราะว่าถ้าสมมุติเราขึ้นคำว่าจำนวนเชิงซ้อนจริงๆแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในของมห้า เขาจะทำให้รูทติดลบตัวเนี้ยคิดได้นะครับ เขาจะทำให้รูทตัวติดลบตัวเนี้ยคิดได้นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ของระดับม.ต้นก็อย่าพึ่งนะครับเราก็แค่รู้ตรงนี้ก่อนว่าจำนวนเชิงซ้อนนะจะประกอบไปด้วยจำนวนจริงและจำนวนจินตภาพจินตภาพมีสามแบบ จำนวนจริงจะประกอบไปด้วยตรรกยะกับอัตตกยะอัตตกยะคือทศนิยมเละทศนิยมเละคือไม่รู้ว่ามันซ้ำตรงไหน สองคือพายเพราะเรารู้แค่ค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ แต่จริงๆมันไม่ใช่ สามจุดหนึ่งสี่ มันเป็นเละ ต่อมาครับรูทสองรูทสามรูทห้ารูทที่ถอดไม่ได้ก็คืออัตตกยะเช่นกัน ต่อมาก็ภายใต้ตรรกยะ คือจำนวนเต็มจำนวนเต็มมีสามอย่างคือเต็มลบเต็มศูนย์และเต็มบวก นะครับ ถ้าไม่ใช่จำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยเศษส่วนและทศนิยมทศนิยมจะต้องเป็นทศนิยมที่เป็นรูปแบบ ซ้ำหรือไม่ก็ทศนิยมแบบจบเลยก็คืออย่างเช่น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้า อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นทศนิยมซ้ำเช่น ศูนย์จุดหนึ่งห้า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  ไปเรื่อยๆ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง อย่างนี้ก็ยังถือว่าซ้ำถูกต้องไหมหรือแม้กระทั่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นทศนิยมซ้ำไม่ใช่เละเพราะถ้าเละเรียกอัตตกยะ จำนวนเต็มมีสามอย่างคือเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวก เต็มบวกอีกชื่อหนึ่งเรียกจำนวนนับ นี่คือทฤษฎีที่น้องต้องได้ นะครับทฤษฎีที่น้องต้องได้ นะครับ จากตรงนี้เราลองมาฝึกทฤษฎีครับมาเราลองมาดู แบบฝึกหัดเกี่ยวกับทฤษฎีกันกันบ้างนะครับข้อแรกครับ โจทย์ถามว่า จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกครับ สามจุดหนึ่งห้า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  ไปเรื่อยๆซ้ำถูกต้องไหมมันเป็นซ้ำซ้ำอย่างนี้เรียกอัตเรียกตรรกยะไหม ตรรกยะไหม ตรรกยะจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มแล้วก็เศษส่วนทศนิยมถูกต้องไหมทศนิยมซ้ำถือว่า ใช่นะครับใช่ต้องถ้าเป็นเละถึงจะเรียกอัตตกยะ ต่อมาดูข้อสองครับ ศูนย์จุดสี่ห้า สี่สี่ห้า สี่สี่สี่ห้า อันนี้ซ้ำไหม ซ้ำสี่ไม่ใช่มันไม่ซ้ำนะมัน ต่อไปสี่สี่สี่ห้า สี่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 ห้า สี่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 ห้า ตกลงมันซ้ำไหมไม่ซ้ำนะครับเมื่อไม่ซ้ำเมื่อไม่ซ้ำเรียกตรรกยะหรืออัตตกยะ ไม่ซ้ำแปลว่าเละเละเรียกอัตตกยะข้อนี้จึง ผิด อ้าวยี่สิบสองส่วนเจ็ดเป็นอัตตกยะใช่ไหมยี่สิบสองส่วนเจ็ดคือพายถูกต้องไหมเป็นอัตตกยะถูกต้อง จำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะจำนวนเต็มเป็นตรรกยะจำนวนเต็มเป็นตรรกยะแน่นอนเห็นไหมถ้าเราดูจากรูปข้างบนนี่คือสบายแน่ๆ ถ้า A และ B เป็นจำนวนตรรกยะตรรกยะนะก็คืออาจจะเป็นเต็มหรือเป็นเศษส่วนหรือเป็นทศนิยมก็ได้เอามาบวกกันคำตอบต้องเป็นตรรกยะแน่นอนจำไว้เลยนะใช่ ตรรกยะบวกตรรกยะได้ตรรกยะแน่นอนครับ ศูนย์เป็นจำนวนจริงอยู่แล้ว ศูนย์เป็นจำนวนจริงอยู่แล้วจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงเรียกจินตภาพจินตภาพมีแค่สามแบบ นะ ถ้า A เป็นตรรกยะ B เป็นอตรรกยะแล้วเอามาบวกกัน คิดง่ายๆเอาเละบวกไม่เละคำตอบจะไม่เละหรือเปล่า คำตอบจะเละหรือไม่เละ แน่นอนคำตอบต้องเละอยู่ดี เอาเละ บวกไม่เละเอาเละลบไม่เละยังไงก็เละอยู่ดีข้อนี้ถูก นะครับ มีจำนวนตรรกยะบางตัวเป็นจำนวนอตรรกยะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ตรรกยะคือเต็มกับเศษส่วนทศนิยมถูกต้องไหมอตรรกยะคือทศนิยมเละ มันมันไม่มีทางที่จะมา ทับกันได้แน่นอน A และ B เป็นอตรรกยะ เมื่อเอามาบวกกันย่อมเป็นอตรรกยะเละบวกเละย่อมได้เละถูกต้องไหม นะครับ รูทเก้าบวกรูทสี่เป็นอตรรกยะคิดก่อนรูทเก้าได้อะไรได้สาม รูทสี่ได้อะไรได้สองเอามาบวกกันได้อะไรได้ห้าห้าเป็นอตรรกยะไหม ไม่แปลว่าข้อนี้ ไม่ใช่อตรรกยะ ง่ายเห็นไหมนะครับ น้องลองฝึกดีๆนะพวกนี้เป็นพวกทฤษฎีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าน้องฝึกตรงนี้ได้มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับครูอยากให้น้องฝึกตรงนี้เยอะๆนิดนึงนะเพื่อจะทำให้ระบบจำนวนจริงเนี่ยพอถึงเวลาเรียนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะผ่านในส่วนของทฤษฎีเรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์เกี่ยวกับ part ทฤษฎีด้วยนะครับผมโอเควันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียนสวัสดีครับ